ไม่น่ะ
ไม่ว่าทำไงทำไง
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
มันซอดนี่หาหาคนมัน
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะซ่อน
อืมมันซอด ใส่หู
เนี่ยค่ะ
งอกมันก็ขึ้นกันหรอ
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
อุ๊บเลยเหรอ
ให้คนใส่หู
ถ้าโอนเข้าอย่างนี้
เบลก็ที่หมอไม่ได้ถามเบลปั๊มหัวใจหัวใจไม่ได้ถาม เลย ถามว่าเป็นอย่างมันนะ
เดี๋ยว
ที่ปั๊มหัวใจโกงที่เขาว่ามันถามเบล
ประตู
แล้วเบลบอกเอาน้องไปตัวเองนั่น
ป๊อปคอร์นบางอันเค็มเค็ม
นะ
เค็ม
โบตั๋น ซื้อขนมหน่อยค่ะ
เนี่ยบางอันก็เค็ม บางอันก็จาง
พวกนี้มันฝากอัน
อืมเค็มบางอันก็จาง
โอ้แต่สมมติ มันจะตั้ง
ถ้าอันสีเข้มขดเข้ม
แค่นี้
เอาโทรศัพท์มาดู
อันสีจางก็จาง
เออเออ
อ่ะรับโทรศัพท์หน่อย ให้โทรมาหู
ไอ้เถอะเดี๋ยวนะ
อูดู อูซับก่อน โบตั๋น โบตั๋นอูโทรศัพท์ดู โหลก่อน
อืมเป็นเลยอ้อย
อ่ะ
ฮัลโหลโบตันตันฮัลโหล
ดูดู น่ะ
โหลโบตัน
ลุงเบลโทรมา เอ้า
ฮัลโหล
ลุงเบลโทรมาโหลดู
ฮัลโหลโบตัน
โหลยัง
น้องอย่างนั้นทับนะทับโทรศัพท์นะ ทับนะ
เอาโทรศัพท์ก่อนเร็ว
เดี๋ยว เบนไปส่งนั่นอนามัยอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นอนก่อนนะลูก
เดี๋ยว อันนี้อันนี้เล่นลักลี่กันเมาอย่าสมบัติอย่าอ้อยอย่าโบตันเอาโบตันคนปีแล้วนะ นับเด้อ สี่ห้าสี่ห้าเอาขนมโป๊กหัว
พกไว้บ้านไหม